สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะไปเที่ยวกันที่แสมสารค่ะ แล้วก็มีนี่ซานต้าไปด้วยนะคะ แล้วก็แตะเอีย และก็ เด้อเด้อ นี่วันนี้นะคะเราจะไปกันทั้งหมด สองคนกับหมาอีกสามตัวค่ะ จะทุลักทุเลขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามคลิปกันนะคะ เราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อว่า The Shark Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่น้องหมาสามารถเข้าได้ แล้วก็ใกล้กับที่พักของเรามากๆด้วยค่ะ บรรยากาศจะเป็นยังไง เดี๋ยวพาไปชมกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันด้านบนแล้วนะคะ จะขึ้นบันไดมานิดหน่อย ส่วนนี้ก็จะเป็นเมนูอาหารที่เราสั่งมานะคะ จะเป็น อันนี้จะเป็นบลูเบอร์รี่ อันนี้บราวนี่ และอันนี้ก็จะเป็นอเมริกาโน่ ส่วนอันนี้ชื่อ คาราเมลมัคคิอาโต้มั้งคะ ถ้าจำไม่ผิดนะ บรรยากาศข้างบนค่อนข้างดี ลมค่อนข้างแบบโอเคเลย แล้วก็มีท่ามีเรือมาจอดเทียบท่า ถ่ายรูปสวยด้วย เดี๋ยวพาไปดูกัน
I made it pretty far, all things considered. Thanks for your applause. Still, every time I close the door and another one open, I get this panic that my life is now on pause. The docket's cleared, the board's cleared, the board's been cleaned.
นี่ค่ะ พอมาถึงเดินแล้วเริ่มไฟแล้ว
There's nothing left
ข้างล่างมีปลาเดี๋ยวดูปลา กันเลย
on my screen. What's next? This was fun while it lasted, nothing comes till you ask it. So I'd really like to know what's next. Around the corner, down the street, whatever's meant for me to meet, I'm waiting for it anxiously. So tell me please.
อ่ามาดูห้องพักกันของเราวิวทะเลเลย นี่ห้องนี้นอนสองคนนะครับ อันนี้เราจองไว้สี่ห้อง นี่ห้องก็กว้างๆดูสะอาดสะอ้านมีทีวีมีตู้เย็นนะครับ มีแครกเกอร์มีชากาแฟเตรียมไว้ให้
มีหมา เฮ้
ห้องน้ำไฟอยู่ไหนเอ่ย
ห้องน้ำหาไฟไม่เจอนะคะ
มันจะมืดๆหน่อย
มันจะมืดๆหน่อย
แต่กว้างขวาง สบาย มาณนี้
อันนี้เราจะโชว์แบบเรียวๆเลยเพราะว่า เรามาช้าแล้วเราไปดำน้ำ
ดำน้ำมาเรียบร้อย
ห้องมันก็จะรกๆนิดนึง
ประมาณนี้
นี่มีทีวีเรียบร้อย
ห้องว่าง วิวทะเล
แล้วก็วิวทะเล เดี๋ยวตอนเช้าเราจะมาถ่ายรูปตอนเช้าให้ดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน
I will take a little trip
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่น้ำรุ่งโฮมสเตย์นะคะ
over yonder, over yonder, so I
บรรยากาศดีมากน้องหมาเข้าได้น้อง
can take a look around at what you've seen.
หมาเล่นทะเลได้ด้วยนะคะ จะมีชูชีพสำหรับน้องหมาด้วย บรรยากาศข้างนอก จะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมกันเลย
On an adventure in a place you
ข้างหลังข้างหลังไม่เห็น
show me
โอ้ ย
sights and sounds.
ว่ายเป็นนี่หว่า
I wanna know what you find. I want colors, colors, please show me. Life ain't black and white. Let me see you on the other side of the line.
เหมือนลูกหมาหน้าเหมือนลูกหมาตกน้ำเลยดาดา
Show me colors, ooh. Show me colors, ooh.